สวัสดีครับทุกๆท่าน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอที่ดิน สวยๆหนึ่งแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะโอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขอแนะนำก่อนนะครับ เอ่อที่ดินที่เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นที่ดินอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอเขาค้อ ตำบลทุ่งสมอนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ ชมบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะฮะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ หกไร่เก้าสิบเก้าตารางวานะครับเดี๋ยวนะครับไม่ไม่ใช่แปลงนี้นะฮะขออภัยอันนี้เป็นที่ดินฝั่งตรงข้าม เราจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ โอเคครับเริ่มเลยนะฮะ ที่ดินของเรานะครับ เริ่มจาก ถนนคอนกรีตตรงนี้นะเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูแนวสักนิดนึง โอเค นี่นะครับอืมจาก แนวรั้วเนี่ยนะตรงนี้จะมีรั้วแล้วก็เป็นถนนเลาะ เลาะลงไปนะครับ เป็นถนน เลาะลงไปหาลำห้วยนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูด้านนี้ครับ ต้นยาบังโอเค อืมโอเค นี่นะเอาใหม่ จากตรงนี่ตรงมุมถนนนะครับมุมถนน ไปตามสัญญาสันรั้วเนี่ยเราจะมีรั้วตรงนั้นเป็นแนวถนนเป็นถนนนะครับเป็นถนนอีกหนึ่งเส้น ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตาม ตามแนวเขตตาม นั่นเลยสัญญาเลยโอเคไปสุดนู่นเลยนะครับตรงนู้นเป็นลำธาร ที่ขึ้นไปด้านบนนั้นจะเป็น ป่าสักเป็นสวนสัก นะฮะแล้วก็เลาะเลาะลำธารขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆด้านขวานะครับ เลาะเลาะมาเนี่ยจนมาถึงท่าน อ่าต้นไม้ใหญ่ครับ ก็เลาะขึ้นมาเลยครับเนี่ยขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคเลยเนี่ยมาตรงหินก้อนเนี้ยหินหิน ตรงนี้นะครับตรงหินก้อนเนี้ย ด้านนี้ก็จะเป็นถนน เนี่ยนะขวามือก็หน้าที่ติดถนนด้านหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้จะติดถนน นะฮะตรงนี้ก็เป็นคอนกรีต นะครับที่แปลงนี้ติดถนนสองด้านนะครับด้านนี้ กับด้านหน้านั่นนะฮะลงไปถึงลำห้วย ก็สามร้อยหกสิบองศานะครับตรงนี้หมุนให้ดูกันเลย ที่ดินตรงนี้เป็นเอกสาร โฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอน เนื้อที่ทั้งหมด หก ไร่ เก้าสิบเก้า ตารางวานะครับ เราขายยกแปลงนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านใด อยากแบ่งก็หาเพื่อนๆมา หรือว่าท่านมาสักคนละ ท่านมาสองท่าน ให้เราช่วยหาอีกท่านหนึ่งมารวมเป็นสามท่าน ท่านละสองไร่ก็จบครับ ราคาไม่แรงนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยว ทักมาเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า สาม หนึ่ง หก นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวเราจะแผนให้ดูก่อน นี่นะครับ ด้านนี้เราจะมองเห็น อุทยานกังหันลมนะครับ เนี่ยด้านเนี้ย ทีนี้มัน กล้องเรามันจะไกลซูเลนเราจะซูมไม่ไม่ค่อยชัดนะฮะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นขาวๆนู่นนะครับ ก็จะเป็น อุ้ยขออภัย ที่เราเห็นนู่นนะครับขาวๆนั่นคือพระที่นั่ง พระตำหนักเขาค้อนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยเรามองตรงมันนะซ้ายมือก็จะเป็น อุทยานกังหัน โอ้ขออภัยซูม ซูม ซูมไปละตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าด้านล่างนี่คือน้ำโมแลนด์นะครับเนี่ยนะฮะ โอเค นี่เลย ตรงนี้เป็นน้ำโมแลนด์นะครับ ท่านใดรู้จักน้ำโมแลนด์ก็คือเราอยู่ด้าน อ่า อยู่แทบจะติดกันนะครับ อยู่ด้านหลังของน้ำโมแลนด์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่มีถนนเส้นนี้กั้นนะครับ เนี่ยถนนด้านล่างเนี่ย เนี่ยตรงนี้จะมีถนนกั้นอยู่ถนน หนึ่งนะครับ ตรงสระน้ำเดี๋ยวขออภัย เนี่ยตรง โอเค ตรงสระน้ำเนี่ยนะครับ ระหว่างสระน้ำเราจะมีถนนกั้นอยู่ นะครับ ก็จะเป็นน้ำโมแลนด์เข้าด้านหน้าทางทางนู้นก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เราจำชื่อรีสอร์ทไม่ได้นะครับว่า รีสอร์ทอะไรนะครับเนี่ย จำชื่อไม่ได้จริงๆ ตรงนี้ อะไร อะไรรักรักรักอะไรสักอย่างรีสอร์ท ขออภัยจำไม่ได้จริงๆเนี่ยอันนี้คือถนนหลวงนะครับ ถนน อ่ารพชนะครับเนี่ยตรงทางแยกตรง รีสอร์ท รักรักบ้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือด้านหน้านี่คือถนนลาดยางถนนถนนทางหลวงจังหวัดนะครับ นะโดยรวมรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ มาดูบรรยากาศในพื้นที่อีกทีหนึ่ง นี่นะครับตั้งแต่สันหญ้าแนวหญ้านะครับตรงนั้นจะเป็นถนน แล้วก็ด้านล่างก็เป็นลำห้วย ที่แปลงนี้ของเราติดลำห้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป่าสัก วิวดีครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะโฉนดพร้อมโอนนะครับ พร้อมโอน หกไร่เก้าสิบเก้าตารางวา โอเคครับ สวัสดีครับ